คุณอาจรู้สึกว่าสิ่งที่เคยสำคัญมาก เช่น อาชีพ ภาพลักษณ์ของตนเอง รายได้ และสถานะทางสังคม กลับไม่สำคัญและมีความหมายน้อยลงกว่าแต่ก่อน คุณอาจรู้สึกว่าคุณห่างไกลจากเพื่อนสมัยเก่า และคุณอยากใช้เวลาอยู่คนเดียวมากกว่าออกไปสังสรรค์กับคนอื่น หรือคุณอาจจะรู้สึกว่าโลกทัศน์ของคุณเปลี่ยนไป นี่อาจเป็นสัญญาณบ่งชี้ว่าคุณกำลังผ่านประสบการณ์การตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ การตื่นรู้ทางจิตวิญญาณเป็นประสบการณ์อันลึกซึ้งที่อาจรู้สึกเหมือนการเชื่อมต่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ การเข้าใจถึงธรรมชาติของชีวิต และความรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงภายในตนเอง อาการต่างๆเหล่านี้อาจทำให้คุณรู้สึกสงบและรู้สึกถึงความเป็นหนึ่งเดียว และอาจนำไปสู่ความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นเกี่ยวกับจุดมุ่งหมายของชีวิตและความหมายของชีวิต